ก็จริงๆรู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วก็ตัวเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะรู้สึกว่าทุกคนทำ part ของตัวเองออกมาได้ดีมากๆ
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าความเหนื่อยที่ผ่านมาทั้งหมด 2-3 เดือนหายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ
ก็สำหรับทีมเรานะคะก็คือจะมีการแบ่งงานตาม major เลยของพวกเรานะคะทั้งกลุ่มนี้ก็จะมีทั้งคนที่เรียน accounting finance แล้วก็ marketing ด้วยก็แต่ละคนก็จะมีความแบบว่าเชี่ยวชาญความรู้ที่ไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็การเตรียมความพร้อมเนี่ยจริงๆพวกเราก็ศึกษาข้อมูลจากทุกแหล่งที่หาได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะงบการเงินคืออ่านข่าวไปดูฟังวิดีโอรวมถึงเข้าไปนั่งกินร้านอาหารเองเลยก็ไปมาแล้วค่ะ
รู้สึกว่าระหว่างทีมเราอะค่ะมีแบบ synergy ที่ค่อนข้างดีอะค่ะแบบทุกคนสามารถเติมเต็มส่วนที่อีกคนนึงหายไปได้ทำให้ทีมเราแบบเป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอะค่ะแล้วก็แบบเรามีการคิดที่ค่อนข้างรอบด้านอะค่ะแบบไม่ได้มองแค่แบบมุมของเราแค่เพียงคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนผมก็คิดว่า Key Success Factor หนึ่งเลยคือการที่เราคุยกันตลอดครับ call ไลน์กันทุกคืนเลยเพื่อระดมความคิดครับอยู่เรื่อยๆเลย เพราะว่าทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันครับ
ค่ะก็คือว่าจะมี2เรื่องนะคะเรื่องแรกจะเป็นเรื่องปัญหาการทำงานเล็กน้อยเพราะว่าช่วงแรกที่ของการแข่งเคสเนี่ยบางคนก็ยังอยู่ที่แลกเปลี่ยนอะค่ะอยู่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องเวลาหรือว่าคนนี้มีธุระอย่างนี้อย่างนั้นแต่สุดท้ายก็คือต้องหาเวลาที่เสียสละเนาะเสียสละเวลาแล้วก็ยอมที่จะเหมือนจัดการเวลาให้ได้อะค่ะตอนแข่งเคสเนี่ยมีปัญหาที่ว่า recommendation ที่เราคิดมามันมี concern ทุกอันเลยหมายถึงว่าที่แบบว่าไม่ 100% อะค่ะซึ่งสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องเลือกอันที่ปัญหาเนี่ยดูจะบรรเทาได้มากที่สุดมีปัญหาน้อยที่สุดและเรามั่นใจกับมันมากที่สุดค่ะ
ต้องยอมรับว่าด้วยความที่พวกเราทั้งทีมเนี่ยรู้สึกว่าทำการบ้านมาค่อนข้างแน่น เพราะฉะนั้นก็แบบใช้ background ที่พวกเราเนี่ยศึกษากันมาค่ะ พยายามตอบคำถามให้ดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้ค่ะ ประทับใจมากๆเลยก็คือต้องแบบขอบคุณเพื่อนๆในทีมก่อน รู้สึกว่าทุกๆคนแบบว่าตั้งใจแล้วก็ทุ่มเททำเคสนี้แบบเต็มที่มากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าระหว่างทางเนี่ยก็เกิดปัญหานู่นนี่นั่นบ้างแต่ทุกคนก็แบบยังสามัคคีกันนะคะประทับใจทีมมากๆค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าระหว่างทางที่ผ่านมาพวกเราได้ Learning Curve สูงมากในเรื่องของการศึกษาธุรกิจ แล้วก็การคิดเหมือนเราเป็นเจ้าของของ company จริงๆค่ะ ก็ทำให้พวกเราสามารถมองภาพได้อย่างครอบคลุมมากขึ้นค่ะ
ประทับใจเรื่องหนึ่งตรงที่ว่าโจทย์เนี่ยคือค่อนข้างจะหลากหลายเหมือนเคสอื่นๆที่พวกเราทำมาบางเคสเขาก็จะโฟกัสไปเลยว่าเอาอันนี้แต่ว่าอันนี้มันเหมือนกับทำให้เราต้องดูภาพองค์รวมดูในหลายๆมุมมองอะค่ะแล้วก็ประทับใจที่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะทุกคนทำดีมากค่ะ
ก็อยากฝากให้น้องๆนะคะ แบบมาร่วมการแข่งขัน TACC นะคะ เพราะว่านอกจากน้องๆเนี่ยจะได้ Learning Curve ที่ค่อนข้างสูงแล้ว แล้วก็ยังได้แบบมิตรภาพที่ดีกลับไปด้วยค่ะ
ก็อยากฝากน้องๆที่แบบอาจจะสนใจละกันหรือว่ากำลังคิดว่าจะเข้าร่วมการแข่งขันนะคะก็เตรียมตัวให้ดีแล้วก็อาจจะลองศึกษาเคสก่อนๆของปีก่อนๆก็ได้หรือว่าอาจจะลองถามรุ่นพี่ที่เคยแข่งขันรู้สึกว่าการที่เรารู้แนวทางบางส่วนเนี่ยก็อาจจะช่วยได้ดีมากๆเลยค่ะ
อยากจะ encourage สำหรับใครที่อยากลองแข่งเคส ถ้าอยากก็ลองเลยค่ะ
ส่วนตัวก็รู้สึกว่าเคสเนี้ยเนี่ยถึงจะไม่ใช่บัญชีเนี่ยก็สามารถมาร่วมได้ เพราะว่าแบบในทีมทีมหนึ่งเนี่ยมันต้องการองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลยค่ะLearning curve ระหว่างทางเนี่ยก็คือสูงมากจริง ๆ ค่ะ ถ้าใครสนใจก็อยากให้มาลองดูค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ สู้ ๆ ค่ะ
อยากฝากน้องๆนะครับที่จะมาแข่งขันที่ TACC นะครับถึงแม้ว่าเคสเนี้ยผมจะถือว่ามันเหนื่อยมากๆ แต่ว่าถ้าน้องขยันและตั้งใจพี่เชื่อว่าทุกคนทำได้